วันนี้นะคะเราก็จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหน้าร้านนะคะ เป็นรถรุ่นนี้เลยค่ะ Revo นะคะ เริ่มแรกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายน้ำมันเครื่องออกกันก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนตัวกรองน้ำมันกันค่ะ สำหรับตัวกรองน้ำมันนะคะ เราก็จะต้องเปลี่ยนทุกครั้งที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะคะ เพื่อน้ำมันที่เราใส่ไปใหม่เนี่ยจะได้มีประสิทธิภาพนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำมันเครื่องตัวใหม่กันนะคะ ลูกค้าเลือกใช้เป็นของตัว Special Tech เอ เอ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ค่ะ เลขไมล์ลูกค้า เจ็ดหมื่น กว่านะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยสำหรับรถที่เลขไมล์น้อยๆ หรือว่ารถใหม่ๆเนี่ยก็จะเหมาะกับน้ำมันเบอร์นี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะวัดระดับน้ำมันนะคะ ว่าถึงเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือยังสำหรับตัวกรองอากาศนะคะ ทางร้านก็จะมีเป่าไล่ฝุ่นให้ด้วยนะคะ แล้วก็พิเศษจากทางร้านเลยค่ะ ล้างเซ็นเซอร์ Air โฟร์ ให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ฉีดทำความสะอาดหน้าห้องเครื่องยนต์ให้นะคะสำหรับใครที่ถ่ายน้ำมันเครื่องหน้าร้านเราเนี่ยก็จะได้ service ดีๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถจองคิวทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะ หรือว่าตามรายละเอียดท้ายคลิปได้เลยค่ะ